ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่2นะครับเดือน5นะครับพ.ศ. 2564นะครับ กับแนวทางนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับ ครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ FC พี่น้องนะครับก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเมื่อวานนะครับตัวเด่นก็ไม่มาเลยนะครับ ก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับแต่ส่วนน้อยนะครับที่จะหลุดนะครับ งวดนี้นะครับก็มาตามต่อนะครับก็มาชมนะครับ เน้นนะครับงวดนี้นะครับเน้นรูด6นะครับเพื่อความชัวร์นะครับคูณ2ไปเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งพลาดนะครับหลังจากที่เข้านะครับหลายงวดนะครับ ประมาณ7งวดซ้อนนะครับ ก็มีเข้าบ้างนะครับพี่น้องเนาะของแบบนี้นะครับก็มีหลุดบ้างนะครับ ก็มาตามต่อนะครับงวดนี้นะครับ วันนี้ต้องเป็นของเรานะครับ เด่น6นะครับก็จะมี60นะครับ61นะครับ63นะครับ56นะครับ สำหรับเด่น6นะครับ ชุด3ตัวนะครับก็จะมี560นะครับ961นะครับ656นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่2เดือน5นะครับพ.ศ. 2564นะครับ เน้นรูด6นะครับ เด่น6ก็จะมี60นะครับ61นะครับ63นะครับ56นะครับ ชุด3ตัวก็จะมี560นะครับ961นะครับ656นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดติดตามนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับทุกเลิฟนะครับทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แอดมินก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ